เลือกพุนอีก
ครับ ตัวนี้องุ่นระยะถี่อีก
ระยะถี่เหมือนกัน
อันหนึ่งนะครับปีปีเท่าใดก็พี่ปุ๋ยตัวนี้
จ้ะ
ตัวนี้ได้จักปีเหรอครับ ปีกว่าๆ
ก็ปลูกพร้อมกันเลยค่ะปลูกพร้อมกันค่ะได้ปีฝ่าๆค่ะ
ปีกว่าๆรุ่นที่สองบ่ครับนี่
ค่ะ นี่รุ่นที่สองค่ะ
โอ้ย
ของเรารีบรัดขั้นตอนค่ะชีวิตเราต้องรีบใช้ตังค์แล้ว
ครับ
<laughs> ใช้ตังค์ใช้ตังค์ค่ะ
ผมอยากได้แบบนี้แหละครับปลูกแบบที่คือพี่ปุ๋ยนี่ก็ประมาณเมตรหนึ่งเนาะเมตรหนึ่งได้บ่ครับ
ใจร้อนค่ะ จ้ะ ใช่ เมตรหนึ่งเออ
เนาะเมตรหนึ่งเนาะพี่ปุ๋ยเนาะสองก็มี
เออ สองศอก สองศอกสองศอกเออสองต้นซ้อนกันก็มี
สองซ้อนกันก็มี เออ
ค่ะบางคนตลกนะบางคนตลกนะแต่เราเราไม่ตลกนะคะเรารีบใช้เงินค่ะ
ครับ แม่นเพราะว่าผมว่าเป็น <laughs> เป็นอีหยังที่สร้างสรรค์ดีเพราะว่ามันอยู่นอกกรอบแล้วก็
ใช่ปลูกง่าย
มันปลูกมันได้มันได้ไวเนาะมันได้เห็นแบบไวเลย
ๆใช่มาลงตรงเป้งเลยไหมฮะ
ครับคนทุกมื้อนี่ต้องการเห็นอีหยังที่ไวเนี่ยผมกับผู้หนึ่งครับ
เร็วๆด้วยแล้วให้ได้ผลจริง
เนาะ
ปลูกเจ็ดแปดเดือนเอง
ครับ
บังคับออกเลยค่ะใช้ปุ๋ยบังคับ พ่อบอกแล้วแล้วเขาจะทำสูตรปุ๋ยมาทำไมนะคะสูตรปุ๋ยเยอะแยะมาทำไม
ครับ สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดคือเก่า
ใช่ค่ะปลูกเริ่มต้นก็คือสิบห้าสามตัว
<laughs> สิบห้าสามตัว
ใช่ค่ะไม่ต้องซีเรียสนะสิบห้าสามตัวมาตั้งแต่เกิดเลยแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนปุ๋ยตอนที่เราจะเตรียมตัดแต่งกิ่งเราดูยอดว่าเริ่มหยุดไหม
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวนี้มันมีตัวเบรกยอดเราก็ใส่เนี่ยนะคะสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดกิ่งเขาจะเริ่มตันขึ้นเรื่อยๆเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีปุ๊บมันจะเริ่มหยุดยอดไปโดยอัตโนมัติ
ครับ อืม
สตาร์ทแต่พูดจริงแนะนำนะสตาร์ทแต่หัวปีเลยดีที่สุดค่ะ
ครับ
องุ่นนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะดินดินตอนนี้มันหน้าฝนชุกเนาะเขาเรียกอากาศมันเย็นอากาศมันชื้นถ้าเราจะมาปลูกเริ่มต้นใหม่อ่ะก็คือว่ามันก็ถามว่าขึ้นไหมก็ขึ้นแต่ว่ามันไม่เร็วเท่ากับช่วงอากาศที่มันอ้าวค่ะเหมือนหน้าเพาะปลูกอ่ะ
ครับ
ใช่
องุ่นควรปลูกนาที่พ่อปลูกกับแม่นบ่ครับ
ใช่เพราะว่าเหมือนดินเขาดินเขาแห้งแล้งแบบเขาตากดินมานานใช่ไหมคะพอเราไถกลบเราปรับปรุงดินปุ๊บเรามาปลูกเนี่ยมันอากาศมันก็ได้ด้วยอ่ะ
ครับ อ๋อ
มันมันเริ่มอากาศแบบ ช่วงช่วงกุมภาน่ะ
เหมาะเลยแม่นบ่ครับ
กุมภามีนาเนี่ยบางคนก็สตาร์ทเร็วตั้งแต่ธันวาเนาะถ้าบางบางที่ในพื้นที่มันไม่หนาวมากอะค่ะ
ครับ
กุมภามีนา
อืม
เริ่มปลูก
ครับแต่ว่าผู้ใดมีพื้นที่น้อยๆนี่ปลูกได้ตลอดบ่
เพราะว่าพอปลูก พอเราปลูก สามเดือนเขาจะสุดนี่แล้วใช่ไหมพอสามเดือนสุดนี่ปุ๊บมันจะเริ่มมีฝนตกเขาจะเหมือนเขาเร่งฮอร์โมนอะเขาเร่งไปได้เองเลยถึงเราไม่ได้คุมหลังคาช่วงแรกๆอะมันก็ไปได้สบายเลย
ครับ อ๋อ
พอเวลาปุ๊บฝนมันเริ่มจะตกเริ่มชุกอะค่ะให้มันผ่านตอนช่วงที่อะไรอะเขาเรียกว่าฝนใหม่ฟ้าใหม่อะ
ครับ
เออให้มันผ่านช่วงนั้นก่อนแล้วเราค่อยคุมหลังคาก็ได้
ไอ้แบบคุ้มกับบ่คุ้มนี่พี่ปุ้ยพอพอได้ให้ความคิดเห็นได้บ่ครับว่าแบบใดดีแนะนำ
แนะนำแนะนำให้คุมแนะนำให้คุมแต่ถ้าช่วงแรกๆเรายังไม่พร้อมเราจะลองปลูกดูก่อนในช่วงระยะแรกๆสมมติเราสตาร์ทตั้งแต่เดือนกุมภา
ครับ ครับ
กุมภามีนาเมษามันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วพอเมษามันเริ่มแบบตีปีกแล้วเขาเรียกตีปีกกันเนาะหนูไม่รู้ตีปีกแล้วอะแล้วเราก็เลยเริ่มผ่านฝนใหม่อะฝนไฟฝนใหม่ฟ้าใหม่มันจะลมแรงกระโชกแรงมากเนาะบางทีเรายังไม่ได้ขึ้นหลังคา
อ๋อ ครับ
ให้มันโดนฝนสักสองสามเที่ยวก่อนแล้วเราค่อยคุมทีหลังก็ได้
อ๋อ
แต่เราตั้งร่องไว้ก่อนของหนูตั้งร่องไว้ก่อนเลยนะตั้งร่องหกเมตรไว้ก่อนเลยนะ
ครับ ครับ
ใช้แป๊บพาดขึ้นไว้ก่อนดึงลวดเลย แต่อาจจะยังไม่ได้คุมหลังคาเรามาคุมทีหลังก็ได้
อ๋อ ครับ
แต่ให้เตรียม
แต่ว่าปลูกนี่คุ้มให้ดีแม่นบ่
ใช่ค่ะ บางคนบอกว่าหนูไม่มีเงินอ่ะหนูไม่มีงบอ่ะก็เอาอย่างนี้ละกันเธอตั้งร่องไว้ก่อนเพื่อคุมทีหลังได้เนาะ
ครับ
เออเวลาเราแก้ปัญหาได้ไม่ไม่ยากมากเนาะ
อืม
สมมติว่าใครไม่ได้ใช้แป๊บใช้ไม้ไผ่พาดขึ้นไปก่อน
ครับ
ใช้เสานี้จะไม่มีไม่มีเสาปูนอ่ะเอาไม้เอ่อไม้ไผ่อ่ะโคนไม้ไผ่เห็นไหมคะโคนไม้ไผ่ใหญ่อะค่ะปักขึ้นเป็นสามเสาก่อนแล้วก็เอาเอาไม้ไผ่อะพาดเลยพาดแล้วก็ดึงลวดไว้ถ้าเราจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนแล้วก็เอาเสาปูนมาเปลี่ยนเลย
ครับ
แล้วก็ออกเหล็ก
อ๋อ
<laughs> ออกเหล็กอะค่ะตามเลยไงคะ สมมุติเราไม่มีทุนจริงๆนะเราก็เล่นแบบนั้นไปก่อนก็ได้ใช่แต่เราเราคือเตรียมพื้นที่ที่เราเตรียมไว้คิดว่าเออถ้ากูจะหลุดจากไม้ไผ่เนี่ยเออมีเริ่มมีตังค์แล้วขายองุ่นแล้วเริ่มมีเงินแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นแป๊บก็ได้ค่ะ
อืม ทำทีหลังได้ ครับ
ใช่ไหมคะ
แม่น ๆ ครับเอื้อย
ใช่ค่ะสมมุติเราเริ่มแบบเริ่มต้นใหม่อ่ะไหนจะซื้อกิ่งพันธุ์ด้วยเนาะไหนจะระบบน้ำด้วยเนาะแต่ระบบน้ำเราต้องมีนะอืมใช้เสาเสาตรงเนี้ยใช้ใช้ใช้เอ่อเขาเรียกโคนไม้ไผ่ค่ะมันจะแข็งแรงเนาะแล้วก็ไม้ไผ่พาดเลยเดี๋ยวนี้ไม้ไผ่อะพาดยาวเลยหกเมตรมันพาดได้อยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ดึงดึงเลยดึงลวดไว้เลย
อืม ครับ
ถ้าเราจะเปลี่ยนปุ๊บเราค่อยเอาเอาเสาปูนมาขึ้นเสาปูนมาขึ้นปุ๊บเอาแป๊บพาดตามไม้ไผ่ตามเลยค่ะ
ครับ ทำทีหลังได้ตัวนี้
ใช่ทำที่หลังได้ค่ะบางคนบอกไม่มีงบอ่ะพี่เออน่ะตะเกียมไว้ก่อนเลยเกียมพื้นที่ไว้ก่อนทำอย่างนี้ไว้ ปลูกถี่เพื่อให้กิ่งเต็มเร็วได้แต่งเร็วแล้วก็ได้ช่อเยอะไม่ต้องกลัวเวลากิ่งสมมติไม่ต้องกลัวว่ากิ่งมันจะแน่นนะพี่กิ่งแน่นเราก็ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งเลยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
เอาแต่กิ่งอวบๆใหญ่ๆไว้เลยคัดกิ่ง
โอ้ แฮ่งสิดีไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
โอ้ก็เป็น
ถ้าเราทำก้างปลาเราก็ต้องมา reset ใหม่เหมือนกันอย่างนี้เราก็เหมือนระบบ reset ใหม่คัดกิ่งใหม่สวยเลยคัดไปเรื่อยเลย
ครับ
คัดไปได้ตลอดเลยอันไหนไม่สวยอันไหนไม่มีช่อกิ่งฝอยตัดทิ้งค่ะ
ครับอืม
ไม่ยากค่ะตัดทิ้งเลยค่ะ
โอ้ แต่ว่าก็สิได้แบบคือของพี่ปุ้ยนี่เนาะ
ใช่ค่ะอันไหนมีช่อเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ครับ
ใช่ค่ะอันไหนมีช่อเลี้ยงไว้ไม่มีช่อตัดทิ้งไปเลย
โอ
เข้าใจไหม
้ เข้าใจครับพี่ ผมก็อยากได้แบบนี้แหละครับ
<laughs>
เพราะว่ามันไวดี
ไม่มีช่อไม่มีช่อตัดทิ้งเลย
ครับ โอ
ใช่เลี้ยงเฉพาะมีช่อแล้วมันจะได้มันจะได้มีช่อห้อยตลอดเนาะสวยงามค่ะ
้ ครับก็สิได้สวยงามตลอด
ใช่ค่ะ
ตัดแต่งก็สิออกดอกไปนำ
ใช่ค่ะไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลยถ้าแต่งแล้วมันไม่ออกเราเราเราก็ตัดทิ้งละไปเรื่อยเลย
ครับ
คือมีดนั้นเราก็ละกิ่งไปเลยอีกอีกรอบนึงสวยเลยกิ่งสวยเลยจ้ะ
ครับ สายพันธุ์หยังก่อครับนี่พี่
ไว้มะละกาค่ะ
ไว้มะละกา
ค่ะบล็อกดำค่ะ double black บล็อกดำเนี่ยค่ะ
อ๋อ มัน มันสองสายพันธุ์แม่นบ่ครับ
สองสายพันธุ์ two-tone ไงคะ
อืมคนละสีบ่ครับพี่
เหลืองดำใช่ค่ะออกเหลืองดำไงคะพอเหลืองดำปุ๊บ
อ๋อ
two-tone
โอ้ย งามเลยเนาะพี่เนาะ
ถ่ายรูปไปเลยค่ะค่ะสวยๆค่ะ
เนาะ โอ้โห
อ่าเนี่ย black อ่า black เนี่ยก็ยัง black เนี่ยก็เริ่มขึ้นมาขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยแล้วเริ่มจะใสแล้ว black จะสุกก่อนนะ
ครับ
แบ็กโอปอจะสุกก่อน
อืม
แบ็กโอปอจะลูกสุกก่อนอันนี้พุนไม่ทันนะคะแน่นแล้วค่ะ
โอ้โห ครับ
แน่นแล้วก็ปล่อยไปแน่นๆนี่แหละค่ะเผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวเราเขาได้ขายแล้วค่ะ
อ๋อ
บางคนโอ้โหปวดหัวพุนองุ่นไม่ทันไม่ต้องซีเรียสค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวได้ขายแล้วจ้ะ
ปล่อยเลย
จ้ะ
เอ้ย ตัวนี้แบ็กโอปอ
แบ็กโอปอ
โอ้มันเด็ดอีดีเนาะครับพี่เนาะแบ็กโอปอนี่เนาะ
ก็ปลูกทีปลูกทีมีการคัดกิ่งได้
ครับ
ไม่ออกแล้วตัดทิ้งไม่ออกแล้วตัดทิ้งเอาเฉพาะมีช่อ
อ๋อ
จับไหม
เออจับครับ <chuckles> สุดๆเลย
นี่ไงจับ
เนาะเป็นวิธีการที่สุด
โอ้ย พี่ไม่ต้องมาเลี้ยงกิ่งทุกกิ่งเลี้ยงทุกกิ่งพี่กันแน่นเลยค่ะพี่
ครับ เนาะโอ้
เออเอาเฉพาะที่มันมีช่อค่ะ
ย
นี่มีสองเป็นไงคะอลังการนี่ของมีดแรกค่ะ
อลังการแน่ครับ
อ่าเนี่ยเห็นไหมออกเป็นกระจุก
เนาะเอาพี่เนาะ
เนี่ย แต่ตัดตรงนี้ปั๊บเนี่ยค่ะ
ครับ
ปุ๊บออกมานี่สองช่อกำลังสวยค่ะกำลังสวยออกมานี่อีกสองช่ออีก
หนึ่งสองครับ อืม
สองตาบนนั้นที่เราต้องการ
ครับ อ๋อ
เวลาเราตัดแต่งกิ่งเราคัดสองตาบนเท่านั้นที่เราต้องการค่ะเอาตาสวยๆด้านบนเป่งๆเลย
ครับ บนสุดของจริงนั่น
ใช่สมมุติว่าเราตัดตรงนี้นะคะเราตัดลักษณะตรงนี้เนาะเราตัดลูกไปหมดแล้วเราจะแต่งประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ปุ๊บเราก็จะตัดไปให้มันห่างจากตามาประมาณสักเซนกว่าๆก็ได้ค่ะ
ครับ
เราไม่ให้ใกล้ตาเกินนะเราไม่ให้ห่างเกินนะแต่เกะกะแล้วก็ประมาณนี้
ครับ
นะคะประมาณนี้นะคะปั๊บไปนี่แล้วมันจะออกมาสองตานี้คือสองตาเนี้ยที่เราต้องดูว่าสวยไหม
อืม ครับ
ตาบอดไหมมีตาไหมตาอวบไหมตาใหญ่ไหมเห็นไหมคะพอมันแตกมาปุ๊บ มันก็จะออกมาตาที่สามมีช่อมาใบที่สี่มีช่อมา
โอ้ย
เข้าใจไหมคะ
ครับ
พอตัดแต่งรอบหน้าเราก็จะเถิบจากจากข้างมาจากช่อที่เราตัดไปอะค่ะเถิบมานิดนึงค่ะ
ครับ
บางคนโอ้โหย้อนไปสั้นไม่ได้นะ ให้ให้ระยะเขาเขาอันนี้หน่อยให้ยาวมาเออใช่กิ่งเล็กเราตัดสั้นได้ถ้ากิ่งยาวถ้ากิ่งใหญ่เราก็ยาวขึ้นมานิดนึง
อ๋อ ต้องให้ออกไปเรื่อย ครับ
แล้วกะให้เขามีช่อค่ะเนี่ยนะคะดูตาค่ะถ้าลักษณะตาอย่างเงี้ยเนี่ยรอบหน้าก็ออกอีกค่ะ อ้วนอ้วนอ้วนเนี่ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปฉีกสะสมฉีกอะไรเงี้ยแล้วเขากินทางใบเดี๋ยวเขาก็ตาอ้วนมาอีกค่ะ
ครับ อืม โอ้ย อลังการ <chuckles> อลังการแฮงนะครับนะ
ค่ะ
คลิปของพี่ปุ้ยนี่ล่ะผมบ่ได้ตัดต่อ <chuckles> เอาเลยนะครับ เพราะว่ามันสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบนะครับถ่ายไปไสก็งาม
หลายหลาย
สมบูรณ์แบบดีๆนะครับโรงเรือนนี่หกเมตรเนาะครับพี่เนาะ
หลาย หกเมตรเออเวลาเราบอกเนาะเออนี่เราพูดเออ
ครับโรงเรือนหกเมตร
หกเมตร หกเมตรนี่แหละ สมมุติว่าคนก็คือว่าถ้าสมมติว่าไม่ไม่มีทุนจริงเราเราพูดจริงเราก็ไม่มีทุนเมื่อก่อนนี้เราก็ใช้ไม้ไผ่อะนะคะตัดเป็นกอเลยกอนึงเราเอาโคนเขาอะโคนไผ่อะมาปักเลยค่ะสามเสา
ครับ
แล้วก็ไม้ไผ่อะพาดไปเลยนะ เราไม่ใหญ่อะพาดเลยแต่ดึงลวดนะ
อืม ครับ
ดึงลวดเพื่อให้
ดึงลวดข้างบนบ่ครับ
เออดึงลวดบนไม้ไผ่อีกทีหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ เพื่อว่าให้เฮาเวลาเฮามาเปลี่ยนแปลงมันสิง่ายเนาะครับเนาะ
เออเวลาเรามาเปลี่ยนแปลงปุ๊บเราจะเอาโอ้ยเสาไม้ไผ่นะคะเราก็ขายได้หลายรอบแล้วนะพูดจริงอ่ะถ้าสมมติว่าเราจะมีมีเริ่มมีทุนอ่ะเนาะ
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ ทุนได้ทุนจากธกสนะคะโชคดีนะคะได้ทุนจากธกส ก็มาเปลี่ยนแปลงก็คือ คือจริง ๆ นะ เราตอนแรกเราก็เกือบท้อเหมือนกันถ้าเราไม่ได้ทำโรงเรือนอะเนาะแต่เริ่มแรกเลยก็ใช้ไม้ไผ่อะแหละ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆทำอย่าไปคิดว่าทำทีเดียวเพิ่มแบบเยอะๆเลยแล้วค่อยๆทำทีละแปลงทีละแปลงก็ได้ค่ะ
ครับ